ลมเย็นมากเลยอย่างนี้
โอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆนี่
ที่บ้านเหนือหน้าบ้านหนูนะบ้าน
ติดมันหน่อยๆเปิ้ล
บ้านคุณแม่เป็นไงบ้างคะ บ้านคุณแม่ตอนนี้ข้าวจี่มาแล้วค่ะ ถึงก็เอาออกเลยอ่ะเออร้อนใช่เพราะฉะนั้นทุกคนคะดูแลสุขภาพตัวเองนะ
เช้าๆนะข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูทอดก็ เป็นเมนูยอดฮิตนะครับ ขนมครก สวัสดีตอนเช้าครับเดี๋ยว วันนี้เราจะไป ทำงานกันครับกับ รถเครื่องมอเตอร์ไซค์ รถลงเขานะครับ บ้านอยู่หลังเขาครับ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งครับ มีแดดอ่อนๆตอนเช้าอากาศเย็นๆ ยังไม่ถึงกับหนาวมากครับ อากาศกำลังดี อันนี้คือ ศาลเจ้าพ่อเขาลักครับ บางทีก็จะมีงาน ประจำปีถ้าจะเป็นช่วง เดือนกุมภาพันธ์ครับ งานศาลเจ้าพ่อเขาลัก บ้านไร่แจ่วฮ้อนตอนเย็นๆครับ อันนี้ก็ ฮาร์ดเบเกอรี่ แค่นี้แหละครับเวลามาทำงานก็ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ ที่ว่าการอำเภอแล้วก็สถานีตำรวจ นี่ครับ เข้ามาถึงประมาณแค่นี้ ถึงแล้วที่ทำงาน ว่าจะหาซื้อโจ๊กไปกิน ครับ เดี๋ยว จะออกไป ซื้อกับข้าวนะครับ มากินตอนเช้าที่ทำงานนะครับ หาอะไรร้อนๆกินตอนเช้า กันครับ เลี้ยวซ้าย ซ้ายมือนี่จะไปทางอำเภอลานสักได้ครับ ประมาณหกสิบกิโลเมตร ดูไหมครับซื้อโจ๊ก เปิดหรือปิด อ้าว ปิดซะอย่างนั้นว่าจะไปกินโจ๊ก เออเอาไปร้านใหม่ อยากกินอะไร ร้อนๆนะครับมีไหมครับ ใจจริงก็อยากกินโจ๊กนะครับ ต้อง พึ่งตลาดสดหรือข้าวแกงข้างทางแล้วแล้วครับ ตลาดสดกัน ไปดู อยากจะกินโจ๊กแต่ไม่ ไม่ขาย เหนียวหมูทอดแล้วกันครับ
ขายไม่ได้สองเม็ด
ตืดตืดตืด หนึ่งกล่องครับตอนนี้
แพงอะไร
ขนมครก ข้าวเหนียวหมูทอดยี่สิบบาท ไป ขึ้นไปกินบนที่ห้องทำงานเราครับ อยู่บนชั้นสามนะครับ เดิน ออกกำลังกายทุกวันเดินขึ้นเดินลงครับ รับน้ำก่อน ครับผม เขามาใช้ห้องทำอะไรไม่รู้วันนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ หยิบใส่นะ
สามวัน
โอ้โห เขามาขอใช้ห้องประชุมครับสามวัน พฤหัสศุกร์เสาร์ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ กินข้าวกัน แล้วครับ กินข้าวไปก็ดูข่าวเช้าไป
ร่วมรายงานข่าวโดย
กับบรรยากาศ ดอกไม้นี่สีชมพู สีม่วงเลยครับ ตาบอดสีซะละ
รับประกันยาวนานสิบปี
วันนี้ แดดเยอะนะครับแดดแจ่มๆ โอ้ กินข้าวกันครับ โอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆนี่ ติดมันหน่อยๆเป้ยน่ากิน
บ้านคุณแม่เป็นไงบ้างคะบ้านคุณแม่ตอนนี้ ข้าวจี่มานะคะ
ถึงก็เอาออกเลยอ่ะ
เออใช่เพราะฉะนั้นทุกคนคะดูแลสุขภาพตัวเองนะ
เช้าๆนะข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูทอดก็
มันมีเรื่อง Talk of the Town แม่
เป็นเมนูยอดฮิตนะครับ
ทวิตเตอร์คือช็อกเลยนะ เพราะว่าลิซ่า
อ่า
ติดโควิดอะแม่
ซื้อง่ายขายคล่อง
ไม่คิดไม่ฝันจะได้อ่านข่าวนี้ แล้วรวมถึงว่า
เพราะว่าจะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหรือเปล่านะคะ ทีนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ถูกจัดว่าเป็นผู้ใกล้ชิดกับลิซ่านะ แต่ก็เดินหน้า ใจเย็นๆรอผลอีกแป๊บนึงนะ
อืมซึ่งโรเซ่ก็กำลังเตรียมร่วมงานนะคะ ปรากฏว่างานนี้บอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะไป
เป็นหนึ่งในผู้ใกล้ชิด
จังหวัด
ที่ได้รับการ
กาญจนบุรีครับ
จึงไม่สามารถมาร่วมงาน
ไปแคมปิ้งครับ วันศุกร์
ได้แล้ว แต่มีคนสงสัยว่าเอ๊ะ
ก็ถึงประมาณเย็นๆครับ
จากการไปทัวร์
แล้วก็
คือมันจะมีคลิปหนึ่งนะแม่
ตื่นเช้ามาก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ปรากฏว่าเขากลับมาประมาณ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม
ในใน
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตัวพี่นะก็
ค่ะ